สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายบัวลอย Family นะครับผม ก็วันนี้นะครับพามาหาคุณยายเช้าๆหน่อยเนาะนะครับ มาดูว่านะครับหลังจากเมื่อวานนะครับที่ นะครับกินอิ่มนะครับหลับไปแล้วนะครับ ตื่นเช้ามาจะเป็นยังไงดูนะครับ ยังสวยเหมือนเดิมไหมเนาะคุณยายนะครับ ผมคิ้วก็ยังนะครับเห็นอยู่นะครับ ผม นี่นะครับผม ดูเล็บเท้ายังอยู่นะครับแม่ๆครับผม ก็นะครับ ตอนเช้าๆนะครับพ่อควานของเราก็นะครับ ต้องไปตัดหญ้านะครับ ไปหาอาหารให้ยายนะครับผมวันนี้พี่แชมป์ก็เลยนะครับผม จะมาดูคุณยายซะหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างยังสวยเหมือนเดิมหรือเปล่า หรือทำหน้าทำตา โอ้โหนะครับ ดูข้างๆตัวมีแต่ดินเลยนะครับผมน่าจะนะครับ นอนทิ้งตัวเมื่อวานนะครับผม ก็ดินนะครับยังติดอยู่เลยนะครับเดี๋ยวพ่อควานตัดหญ้าเสร็จก็นะครับ จะมาอาบน้ำนะครับ แล้วก็นะครับพาคุณยายนะครับ เดินออกกำลังกายนะครับ สักนะครับ ผมเล็กๆน้อยๆเนาะนะครับ ผมก่อนที่นะครับ ผม ช่วงบ่ายๆนะครับ อาจจะได้ไปอยู่ในป่า ยายวันนี้มีอะไรได้กินบ้างโอ้มีหน่อไม้ด้วยนะครับ ผมนี่ หน่อไม้นะครับหน่อไม้กับต้นไผ่ต่างกันนะครับหน่อไม้คือนะครับ เป็นต้นไผ่ที่ยังอ่อนๆนะครับ ก็เรียกว่าหน่อไม้ ส่วนต้นไผ่ก็คือนะครับ เป็นนะครับกิ่งแก่ๆเลยนะครับ น้องช้างก็นะครับไม่สามารถนะครับ กินได้ทั้งหมดนะครับ ไม่เหมือนหมีแพนด้าเนาะคุณยายเนาะ อ่ะนะครับไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวทำความสะอาดให้คุณยายเลยกันแล้วกันนะครับผม ก็หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเอาหญ้านะครับ ให้คุณยายกินรอพ่อควานก่อนนะครับผม ครับก็ให้คุณยาย นะครับกินรอพ่อควานไปก่อน สองห่อไปเลยครับคุณยายสองห่อไปเลย รอพ่อควานก่อนนะครับตอนนี้พ่อควานก็กำลังไปตัดหญ้านะครับผมก็นะครับทำความสะอาดเสร็จก็ให้คุณยายทานนะครับรอพ่อควานนะครับเดี๋ยวสายๆพ่อควานมาถึงก็จะได้กินหญ้าอีกนะครับผมก็ขออนุญาตนะครับจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เลยก็แล้วกันนะครับผมชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับลาก่อนกันแล้วกันนะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม บ๊ายบายคุณยาย ยังสวยเหมือนเดิมเลย